หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชัยนาทร่วมลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จุดตรวจร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 รองผู้บังคับการตำรวจภูธร ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยนาท ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 16 ชัยนาท ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทชัยนาท หัวหน้าฝ่ายยุทธศาสตร์สำนักงานปภ.จังหวัดชัยนาทค่ะ ร่วมกันลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพร้อมมอบน้ำดื่ม เครื่องดื่มเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ณ จุดตรวจร่วมเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงปีใหม่ 2565 บริเวณเส้นทางสายหลักจำนวน 4 จุด โอกาสนี้ค่ะเจ้าคณะอำเภอหนองมะโมง พร้อมด้วยคณะสงฆ์ในเขตรับผิดชอบได้เดินทางมาร่วมให้พร และมอบเครื่องดื่มน้ำดื่มณจุดตรวจ4แยกบ้านหนองมะโมง และ4แยกวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมง โดยมีนางสาวลัดดาชื่นชูใจนายอำเภอหนองมะโมงมาร่วมเป็นกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจุดตรวจดังกล่าวอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจังหวัดชัยนาทได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 จังหวัดชัยนาทระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 รวม 7 วัน โดยบูรณาการร่วมกันจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ควบคู่ไปกับการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยแก่ประชาชน ภายใต้หัวข้อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ